สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแอ้อีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารและการละลายค่ะ สถานะของสารนะคะ จะมีทั้งหมด สาม สถานะได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส สำหรับภาพนี้นะคะ จะเป็นแบบจำลองอนุภาคของสารทั้ง สาม สถานะค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อค่ะว่าแต่ละสถานะมีอนุภาคที่แตกต่างกันอย่างไร สถานะที่หนึ่งนะคะ ก็คือของแข็งค่ะ จะสังเกตได้ว่าอนุภาคของของแข็งนะคะ จะเรียงชิดติดกันแน่นเลย ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนี่ยมากที่สุด อนุภาคจะมีการสั่นอยู่กับที่ค่ะ แต่จะไม่เคลื่อนที่นะคะ จึงทำให้ของแข็งเนี่ยมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ค่ะ สถานะที่สองก็คือของเหลวนะคะ ซึ่งอนุภาคของของเหลวเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ใกล้กันถูกไหมคะ เมื่อเทียบกับอนุภาคของของแข็งเนี่ยจะอยู่ชิดติดกันหมดเลย แต่อนุภาคของของเหลวเนี่ยจะอยู่ใกล้กัน แต่จะมีระยะห่างเล็กน้อย ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยกว่าของแข็งค่ะ แต่ว่ามากกว่าแก๊ส อนุภาคของของเหลวสามารถเคลื่อนที่ได้แต่ไม่เป็นอิสระ ทำให้ของเหลวนะคะ มีรูปร่างที่ไม่คงที่ สามารถเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ว่าปริมาตรของของเหลวจะคงที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานำน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ในขวดนะคะ มีน้ำอยู่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ไปเทใส่ในแก้วที่สามารถจุได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร ของเหลวก็จะสามารถเทลงในแก้วได้พอดีค่ะ แต่รูปร่างของน้ำจากตอนแรกที่อยู่ในขวดก็จะมีรูปร่างแบบขวดถูกไหมคะ แต่เมื่อเทลงไปในแก้วแล้ว รูปร่างของของเหลวก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแก้วค่ะ ซึ่งรูปร่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปตามภาชนะได้ แต่ปริมาตรก็ยังเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร เท่าเดิมนะคะ ต่อมาสถานะที่สามก็คือแก๊สนะคะ อนุภาคของแก๊สจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ห่างกันมาก ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุดค่ะ อนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทาง ทำให้รูปร่างเนี่ยไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูมีลูกโป่งที่เป็นกลมๆแบบนี้ถูกไหมคะ แก๊สก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ รูปร่างก็จะมีลักษณะกลมแบบนี้ แต่ถ้าครูนำแก๊สนี้ไปต่อกับลูกโป่งที่มีลักษณะเป็นรูปหัวใจ แล้วปล่อยแก๊สเข้าไปในรูปหัวใจ ลักษณะรูปร่างของแก๊สก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมคะ จากกลมก็จะกลายเป็นรูปหัวใจนั่นเอง ซึ่งหมายความว่ารูปร่างของแก๊สเนี่ยจะไม่คงที่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ และปริมาตรของแก๊สเองนะคะ ก็จะไม่คงที่เช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าอนุภาคของแก๊สนะคะ สามารถถูกบีบอัดและเคลื่อนที่ห่างกันได้มากค่ะ ต่อมาเรามาดูการเปลี่ยนสถานะของสารกันนะคะ ในตัวอย่างนะคะ ก็คือครูยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของน้ำค่ะ น้ำที่เป็นของแข็งนะคะ เมื่อได้รับความร้อนเข้าไปก็จะเกิดการหลอมเหลวค่ะ กลายเป็นของเหลวนั่นเอง เมื่อของเหลวนะคะ ได้รับความร้อนเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สค่ะ ซึ่งกระบวนการเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นแก๊สเนี่ย เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ ซึ่งการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส ก็คือการกลายเป็นไอเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ แบบที่หนึ่งคือการระเหยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรานำน้ำเทใส่แก้วทิ้งไว้ สักสามวันจากตอนแรกน้ำอยู่เต็มแก้วเลยนะคะ เต็มขอบแก้วเลย เมื่อเราทิ้งไว้สามวันจะสังเกตได้ว่า ปริมาณของน้ำจะลดลงไปนะคะ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยเกิดการระเหย เนื่องจากได้รับความร้อนค่ะ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือการเดือดค่ะ การเดือดก็คือการได้รับความร้อน เช่นการนำน้ำไปต้มในกาต้มน้ำค่ะ อันนั้นคือได้รับความร้อนก็คือ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ย น้ำจะเดือด ก็จะเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นแก๊สที่พุ่งออกมาบริเวณปากของกานั่นเองค่ะ และอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ ที่มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊สเลย โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวนะคะ เราเรียกว่าการระเหิดค่ะ ยกตัวอย่างน้ำแข็งแห้งที่เราชอบนำมาเล่นแล้วมีควันออกมา มีไอออกมาใช่ไหมคะ นั่นก็คือของแข็งจะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สเลย โดยไม่ผ่านกระบวนการเป็นของเหลวนั่นเอง เราก็ได้รู้จักการเปลี่ยนสถานะของสารเมื่อได้รับความร้อนกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูการเปลี่ยนสถานะของสารเมื่อสูญเสียความร้อนกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือแก๊สเมื่อสูญเสียความร้อนนะคะ การสูญเสียความร้อนก็คือเสียความร้อนออกไปจากสารค่ะ ก็คือสารจะมีการเย็นลง ก็จะมีการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลว กระบวนการตรงนี้เราเรียกว่าการควบแน่น และจากของเหลวนะคะ เมื่อสูญเสียความร้อนออกไปอีก ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งค่ะ กระบวนการตรงนี้เราเรียกว่าการแข็งตัว ยกตัวอย่างเช่นเรานำน้ำใส่แก้วแล้วไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ อันนั้นก็คือสารจะสูญเสียความร้อนค่ะ จากของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งหรือน้ำแข็งที่เราเรียกกันนะคะ และจากแก๊สจะมีการเปลี่ยนเป็นของแข็งเลย โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว กระบวนการตรงนี้เราเรียกว่าการระเหิดกลับ ต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับการละลายกันนะคะ การละลายเด็กๆต้องรู้จักคำว่าตัวถูกละลายและตัวทำละลายก่อนนะคะ ตัวถูกละลายก็คือตัวที่ถูกละลาย ซึ่งมักจะมีปริมาณที่น้อยกว่าค่ะ ส่วนตัวทำละลายนะคะ มักจะมีปริมาณที่มากกว่าหรือและเป็นของเหลวซะส่วนใหญ่ค่ะ จากภาพนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นน้ำแข็งที่อยู่ในแก้วน้ำนะคะ ซึ่งน้ำแข็งที่เปลี่ยนเป็นน้ำเนี่ย เด็กๆคิดว่าเป็นการหลอมเหลวหรือการละลายคะ เด็กๆลองทายกันสิคะ คำตอบก็คือ การหลอมเหลวนั่นเองค่ะ การที่น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะก็คือการหลอมเหลวค่ะ แต่โดยปกติแล้วเราจะได้ยินว่าน้ำแข็งละลาย น้ำแข็งละลายใช่ไหมคะ นั่นก็คือการเรียกที่ไม่ถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วควรใช้คำว่าหลอมเหลวค่ะ แต่ด้วยความที่เคยชินหรือว่าชินปาก เราก็จะเรียกว่าน้ำแข็งละลายนั่นเอง ซึ่งเด็กๆอย่าจำสับสนนะคะ ทีนี้เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าการละลายคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าการละลายคืออะไร จากที่เราได้ดูการทดลองกันไปแล้วนะคะ ผลการทดลองจะสังเกตได้ว่า แป้งมันเมื่อนำผสมกับน้ำนะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้เนี่ย จะยังมีตะกอนผงแป้งสีขาวๆอยู่นะคะ พิมเสนเมื่อผสมกับน้ำจะยังมีผลึกของพิมเสนลอยอยู่บนผิวน้ำค่ะ น้ำตาลทรายเมื่อผสมกับน้ำแล้วจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน น้ำมันเมื่อผสมกับน้ำแล้วจะเห็น ชั้นของน้ำมันนะคะ แยกตัวออกจากน้ำชัดเจน ส่วนเอทานอลเมื่อผสมกับน้ำแล้วนะคะ ก็จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะ ผลการทดลองก็สรุปได้ว่า สารเมื่อมีการนำผสมกันตั้งแต่สองชนิดนะคะ สารที่มีการละลายก็คือ น้ำตาลทรายที่ผสมกับน้ำค่ะ เกิดการละลายเนื่องจากว่า มองเห็นสารเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และเอทานอลเมื่อผสมกับน้ำค่ะ ก็จะเกิดการละลายเนื่องจากมองเห็นสารเป็นเนื้อเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะ การทดลองการละลายนะคะ ก็สรุปได้ว่าน้ำตาลทรายกับน้ำและเอทานอลกับน้ำนะคะ เกิดการละลายเกิดขึ้น เนื่องจากสาร รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปเนี่ย ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน สารชนิดหนึ่งจะแตกออกเป็นอนุภาคเล็กๆนะคะ แล้วก็กระจายตัวแทรกตัวอยู่ระหว่างสารอีกชนิดหนึ่ง โดยสารแต่ละชนิดก็ยังคงเป็นสารเดิมค่ะ อันนี้เรียกการละลายนะคะ หลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ ตาม คิว อาร์ Code นี้เลย และกิจกรรมที่ สิบสี่ นะคะ เรื่องการละลายนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็แคปหน้าจอส่งครูทางไลน์กิจกรรม ไลน์วิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ กิจกรรมจะมีอยู่ สอง กิจกรรมนะคะ เด็กๆทำให้ครบค่ะ แล้วก็แคปส่งมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ